หลังจากนั้นก็เป็น Senior Day ครับ Senior Day เนี่ย Senior Day เนี่ยพี่ปีสี่เข้ามาก็จะใจดีหน่อยครับพี่ senior นะฮะ ก็จะเป็นวันที่ โอ้อันนี้เน้นกิจกรรมทางน้ำอย่างเดียวครับไม่ใช่ว่ายน้ำนะครับ L-Carnitine อย่างเดียวครับเครื่องดื่ม L-Carnitine อย่างเดียวนะครับ Senior Day เนี่ย ถือว่าเป็นวันที่สนุกนะครับเป็นวันที่ไม่มีความกดดันเลยนะฮะเป็นเป็นวันที่สนุกแต่อาจจะมีพี่เขามาสอนบางอย่างบ้างพี่ senior ก็จะมาพูด
มึงจะด่าว่ากูสอนผิดกูก็ไม่ได้ว่าอะไร
พี่ senior ก็คือปีสี่ที่เขาจะจบแล้วนะครับประมาณนั้น ก็จะมาสอนร้องเพลง senior เข้มนะครับเพลง senior เข้มเนี่ยก็คือ เอาง่ายๆเป็นเพลง entertain ครับอย่าคิดว่าฉันจะเลิกดื่มเหล้าแม้ว่าสุดแสนจะเมาเลิกเหล้านั่นมันก็ไปอย่างนี้แหละครับแล้วก็จะทั้งงานก็จะนั่นแหละครับอยู่กับภารกิจทางน้ำตลอดครับ
ใครเห็นก็ว่าตาย โอ้ไม่ตาย ตาย
ประมาณนี้ก็สนุกแล้วก็ Super Day นี้ก็จะเหมือนกันครับกับพี่ senior ก็จะออกฮา
มีมะขามเปียกไหม
ครับก็ก็ก็เป็น entertain ในระหว่างกิจกรรมนะครับระหว่างกิจกรรมเนี่ย ที่เป็น tradition หลักนะครับมอ Day Junior Day นะครับ Senior Day Super Day อะไรก็แล้วแต่เนี่ยในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีการร้องเพลง ซ้อมร้องเพลงอย่างอื่นเพื่อที่จะไปเชียร์เพื่อนที่แข่งกีฬานะครับคือระหว่างทางระหว่างช่วงเชียร์เนี่ย มันมีทั้งอตอนที่ซ้อมร้องเพลงเชียร์นะครับและต้องออกไปเชียร์เพื่อนที่แข่งกีฬาด้วย นะครับซึ่ง ก็ต้องแยกกันไปนะครับโดยที่จะมีพี่ staff คุมไปเพราะว่าการแข่งขันกีฬาบางทีมันจะมี มันจะตรงกันนะครับอย่างเช่น มีบาสแข่งพร้อมกับปิงปองอย่างนี้ครับโปโลน้ำนะครับแข่งพร้อมกับฟุตบอลก็ต้องแยกกันไปเชียร์ครับพี่ก็จะพาน้องไปแล้วก็เอาเพลงเชียร์เนี่ยที่เราได้ซ้อมกันมานี่แหละไปร้องเชียร์เพื่อน นะครับแล้วก็ในระหว่างทางจะมีสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีการสอนบูมนะครับการสอนบูม บูมหลักๆของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สามบูมนะครับบูมแรกก็คือบูม วี เอ็น ผ่านจากบูม วี เอ็น ก็จะมีบูมบาก้านะครับบูมบาก้าเนี่ย เราจะไปยืนบูมที่สะพานขาวนะครับสะพานขาวสี่ร้อยกว่าคนนะครับสี่ร้อยกว่าคน แล้วก็มีรุ่นพี่ staff รุ่นพี่ที่คอยไปดูแลด้วย แต่คนที่บูมส่งเสียงบูมจะมีเฉพาะปีหนึ่งนะครับบูมบาก้าเนี่ยจะหันหน้าไปทางหอสิบหกนะครับ แล้วก็จะมีพี่เขาไปคอยสังเกตการอยู่แถวแถวหอสิบตรงตลาดเจพรนะนะประมาณนั้น ต้องบูมจนกว่าพี่ที่เขาไปนั่งอยู่ตรงตลาดเจพรจะได้ยินนะครับก็จะผ่านประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนแรกผมก็คิดในใจมันได้ยินจริงเหรอวะ มันไกลนะน่ะ
มึงก็ไปปรากฏตัวดิไปทำคลิปขึ้นมาเลยดิไอ้เหี้ย
ผมคิดอย่างนี้นะ แต่พอวันบูมครับวันที่ผมมาเป็น staff เชียร์แล้วผมให้น้องเนี่ยคือคือพี่เขาให้น้องเนี่ยปีหนึ่งนะไปบูมแล้วผมไปสังเกตการอยู่ตรงตลาดเจพรได้ยินจริงๆครับ
Right.
ได้ยินชัดเลยฮะนั่นแหละครับอันนี้ก็อีกบูมหนึ่งก็คือบูมบาก้านะครับแต่ว่า บูมบาก้าเนี่ยเราทำตาม ประเพณีเอาง่ายๆทำตามประเพณีครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับบูมสุดท้ายนะครับแล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเชียร์ด้วยนะครับก็คือบูมดากอน
Round young warrior now, saddle up your steed. Killing souls with demon swords. Now's the death of you is long, swing the judgment.